เกาหลีก็ ศัตรูแข็งแกร่งที่สุด คือบาบาเลียน ตีได้จะปล่อยเมืองของอินเดียคืนไหม อาจจะไม่คืนนะครับ ยึดไว้เลยดีกว่า ปล่อยไปหอกข้างแค่เคยปล่อยอยู่ครับ มันก็ happy friendly เพื่อนรัก สักพักแม่งตีกลับ ตีคืนเลย ได้เมืองหลวงคืนแล้ว ไม่กี่ turn จากนั้นมันทะเลาะกับเราเฉยเลย เอ้าเวนต่างรับปะมีช่องดีๆให้ทำไม่เอ่ย มีเลย ลองดูแล้วกัน เบื้องไหนขาดเหล็กขาดม้าครับ เดี๋ยวเราแลก มีเหล็กมีม้าแล้ว เลสเกียวเอาอีกไหม
Iri ma goro baani.
เอาม้าไหม โอ้โห
Ni gonday muraadu no.
อ่ะม้าห้าทองห้า ม้าห้าทองสี่
Sam sam.
ไม่เอาไป
Sam sam.
อ่ะ ซ้ำๆ
A te ga boori.
เอ้ยกดอะไรผิดวะ รับเฉยเลย รับเหล็กอ่ะ ยังรับเหล็กอยู่ใช่ไหมประมาณตัสมาเหล็กเจอละ ดาเลียส เหล็กสาม เซจุง ช่างแม่ง ไปไปรู้ทองติดลบ อินเดีย
मैं आपकी शांति की कामना करता हूँ।
เอาม้าไหม <laughs> เอาไอออนมา แลก
मेरे दोस्त, क्या इस इंतज़ाम में आपकी दिलचस्पी है?
อ่ะ โอ้โห แม่งใจดีจริงว่ะอินเดีย เปิดดินแดนให้ด้วยครับ
मेरे दोस्त, क्या इस इंतज़ाम में आपकी दिलचस्पी है?
โอ้โห เอาดิ รักเลย
हम सहमत हैं।
เอาเหล็กด้วยไหม
मैं सुन रहा हूँ।
อ่ะ อ๋อ ไม่เอาเหล็กว่ะ
मेरे दोस्त, क्या इस इंतज़ाम में आपकी दिलचस्पी?
ถ้าเป็นที่เขาอยากได้แม่งก็ให้นะ สองไหกับเอธิโอเปียเป็นเพื่อนกันแล้วเว้ย มันเดินเกมยังไงวะ ถึงเป็นเพื่อนกันได้ หรือแค่เทรดของเรื่อยๆนี่นะ คนงานของไอ้นี่ก็กลับบ้านไม่ได้สักทีครับ โอ้ย ไปแลกปูต่ออีก ดูดิมีอะไรให้แลกไหม เนี่ย
Irma gorbani.
ต้องเสียทองอีกแล้วเหรอ
Gogane.
เจ็ด หก
Ni gondai muradu no.
แปด ไม่เอาอะ
Sam.
เก้า
Aha.
ผมต้องไปหาอะไรที่มันบวกเยอะๆแล้วละมั้ง เก้าสิบหก ฟอเรน ต้องทำแต้มเท่าไหร่ถึงจะชนะเอธิโอเปีย ไม่ขึ้นบอกว่ะ ต้องเป็นเพื่อนกันครับถึงจะผ่านดินแดนได้ โดยไม่ถูกเกลียด มีอะไรซื้ออีกหรือเปล่า ใครอยากได้เทรดรูท ไปก็ได้วะ กดผิด โอ้
بكل ربيوثي قلم ثنا شوي لخ بقرب. تقابلي إيه؟
มันเอามาเสนอขายเลยวะ copper ทองแดง โอเคครับเพื่อน
شبير.
โอ้แม่งสุดยอดจริง โอเคครับ เสียให้มัน สี่สิบห้า turn ที่จริงเราจะได้แก่อเมริกาแล้วล่ะ ไปแม่งต้องเล่นเกมการเมืองเนี่ยสิ สุดยอดเลย นึกไม่ถึงว่าจะต้องทำถึงขนาดนี้ สี่สิบเองเหรอวะ
Kuali onanaualahkej.
เอาไอออนยังไงเพื่อน
Nikaki.
ห้าต่อห้า
Milauak amo.
ห้าต่อสี่ ไม่เอาแล้ววะ
Amo.
มันมีเยอะแล้วไงครับ มันก็เลยไม่รับแล้ว ผมก็ไม่ไปยุ่งไอ้พวกนี้นะ ขี้เกียจเสียเวลาไปตี ให้มันจัดการกันเองครับ แล้วนี่เขารออะไรวะ รอตีกูเหรอ เอาเถอะ เอาเถอะ เออ ลืมดู อีกสอง turn Garden เสร็จแล้วครับ เมืองด้านหลัง อ๋อ temple บวก food ดีกว่า เพราะศาสนาหรือเปล่า ก็ ก็ได้ ศาสนามันมั่วมากเลยครับนาทีนี้ แต่อันนี้เรา เย้ Circus Maximus ได้ละ แต่ขอ แมสกัตแมนก่อน ขอไปลุยก่อน Circus ธรรมดาได้แล้วครับ อ่ะ สุสานไป จะได้ครบๆอ่ะ ตัวเดียว ระ- ระดมยิงหน่อยเว้ย เจอ barbarian ที่ไหน อ๋อ เสร็จเลยกู รู้สึกว่ามันจะยึดคนไม่ได้นะ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง จะถอยหนีแล้วกัน มันยิงได้ครับ แต่ตัวธนูมันยึดคนไม่ได้ แต่ดินแดนมันขยายยากจังเลยตรงนี้ ภูเขามันราคาแพงกว่าไงครับ ที่ราบมันก็ถูก อ้าวยึดได้วะ ช่างมัน อืม คนงานเยอะแล้ว พอดีกว่ามั้ง อ่ะ ยิงที่ราบ สู้กับ ปราสาทได้แรง แต่เดินได้ไม่ไกล เสร็จแล้วกลับ อืม เราจะตกใจอะไรวะ Artillery เสร็จแล้ว Musket Man ครับ ให้จะตีแรง สู้กับยูนิตบนพื้นได้ดี สู้กับยูนิตม้าได้ดีครับ คือม้าตัวเนี้ยเอามาปราบม้าตัวนี้ แล้วม้าตัวเนี้ยชนะไอ้ตัวนี้ ซับซ้อนไหม แต่เราปล่อยแต่ทหารราบครับ ยี่สิบสี่พอไหมปะแต่สามสี่มันแรงกว่า แต่พวกนี้มันตีบ้านไม่ได้นี่ใช่ไหม ทำอีกอันดีกว่า circus เสร็จแล้วครับ ค่า happy น่าจะลดเยอะเหมือนกันตอนลบ กำแพงถึงขั้นไหนละ โอ้ ได้สูงแล้ว สู้ แชร์สุสานเสร็จแล้วครับ เอา Temple Conversely Garden Bank สู้ต่อครับ ขอเน้นบวก happy เนี่ยมันมารออะไรกันนะ ไม่ค่อยชอบเลย รำคาญครับ อ่ะสภาเสร็จหรือยังวะ ทันไหม โดนก็โดนยึดไปนะครับ ไม่ค่อยสนใจ แต่ก็เอาคนไปคุมนั่นแหละ รอสักครู่ โอ้ย เราผ่านการโหวตก่อน การเมือง แม่รู้สึกเป็นนักการเมืองแล้ววะ ก่อนหน้านี้รู้สึกเป็นแค่ อะไรนะ นักรบกับนักบริหาร ตอนนี้ต้องมาเป็นนักการเมืองด้วย ต้องโหวตคนนู้นโหวตคนนี้ ทำไมเอ่ย อ๋อ มาผมลดคนดีกว่า ไม่ค่อยมีงานละ สมูชชิ่ง วิวดิ วิวแล้วไงวะ โคเปนเฮเกนล่ะ ไปดูดิ
Helt dig.
เทรดอะไรได้วะ
Jeg lytter.
World Congress ยังไม่ได้เหรอ
Lad os høre det.
อืม
Lad os høre det.
ไม่เห็นได้เลย แต่ research แล้วกันครับ เฮ้ย เรา research กับเกาหลีบ้างได้ไหมเอ่ย
안녕하시요. 하요.
ไม่ได้ว่ะ ดูประเทศไหน research ได้บ้าง อยาก research กับอินเดียแล้วครับ ได้แต่ตัวนี้ครับ
Hildai. Jeg lytter.
โอเค โอเคครับ ได้โหวตแล้วครับ โหวตแบนอเมริกา เรามีห้าเสียงครับ แล้วอันอื่นล่ะ เราต้องแชร์ ideology ด้วยเหรอ คืออะไรวะ แป๊บหนึ่ง ต้องสร้าง โรงงานสามโรงในยุคโมเดิร์นนะครับ ถึงจะใช้ อันนี้ได้ กูจะไป search มันทำไมวะเนี่ย โอ้โห ซับซ้อนเหลือเกิน อ่ะ แบนอเมริกา มาดูครับ จะได้ผลหรือไม่ อืม คนจะเลิกเกลียดอเมริกากันเยอะแล้วมั้ง จะไปโหวตอีกอันก็ไม่ว่าหรอกนะ แต่กลัวจะมาโหวตสวนทางกันดิ แต่มันเริ่มสมจริงมากเลยนะครับ สมจริงจนผมรู้สึก เอ้ย บางทีก็เยอะเกินนะ เพื่อน เพื่อนเยอะเกิน เฟลว่ะ เย็ดเผ็ด สองจากเรา ห้าจากเราครับ หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดจากเรา สิบสามจากนู้นครับ เดนมาร์กไปสนับสนุนอเมริกาว่ะ อืม โอ้โห แม่งเอ้ย คืออะไรวะ
मैं आपकी शांति की कामना करता हूँ।
เซ็งเลย สองวอชิงตันต่อไป อีกอันก็ สองเดนมาร์กนี่แหละครับ อืม เข้าได้ไหม ไม่ได้ ก็ลบไปก่อนแล้วกันครับ โอ้ย อีกคันช้าจัง สิบเก้าคนแล้ววะ เจริญโคตร โอเค เทิร์นหน้า ถึง เทิร์นหน้าสร้างเสร็จเอง สองเทิร์นเดินทาง นะอ้าวกลับไปแล้วเหรอ ที่ราบยิงป้อม โหสาม turn กว่าห้า turn กว่าจะเดินถึง ติดอะไรวะไม่ติดเนี่ย trade route ครับส่งมาไหนที่ ได้ทอง โอเคครับส่งไปแถวอินเดียได้เท่าๆกันแล้ว Musket Man สิบสี่ล็อก อุฟฟิซี่ เดนมาร์กเป็น ตอนนี้ใหญ่ที่สุดในโลกครับ เป็นอะไรอะประธานสภาโลก แล้วมันเมืองมันอยู่บนหัวอินเดียเนี่ย ก็ระวังนิดนึง เจออะไรกัน ทะเลาะกับข้างบ้านครับ โอเค เยอะอยู่ โย่เสร็จสักทีครับ National College วิทยาศาสตร์ขึ้นพูดอะไรทีนี้ สุสาน สวนสัตว์ อ่ะฟอกสักที ค้นพบไรเฟิลแล้วครับ
It is well that war is so terrible.
วอชิงตัน ตีกับดาเลียสครับ และบลูทูธ อีกแล้วเหรอ มึงก็ไปโหวตสนับสนุนเขานะ ดาเลียสอยู่นี่ยังไม่ตีกันอยู่อยู่แล้ว แต่บลูทูธตีอยู่นี่ เนี่ยมันต้องการอะไรวะ แปะไปแปะมาเนี่ยนะ อ่ะมาแล้ว โอเคครับ เธอหน้าวอลแล้ว อ๋อ ให้ยกเลิกการแบนไอ้นี่ครับ <laughs> เอ้ย อย่างนี้ก็ได้ว่ะ เอา ก็แล้วแต่ Temple เสร็จแล้วครับ เมืองนี้อยู่ข้างหลังก็ สร้างอย่างอื่นไปแล้วกัน Circus Maximus ไป ยี่สิบ turn จะเสร็จทันไหมวะ อืม นานไปว่ะ เมืองนี้มันแบบขำๆเลยครับ ไม่ค่อยมีอะไรเป็นพิเศษ แต่มีวัวนี่ว่ะ มีวัวมีม้า เอาซ้ำไป อืม ไลอ๋อ เปลี่ยนเป็นสร้าง Rifleman เลยไป เปลี่ยนจาก Musketman เป็น Rifleman แล้วครับ โอเค เยี่ยม เราไป research นี้ก่อนครับ ฐานหิน turn หน้าลุยครับ บอก turn หน้าลุยยังขยับกันไม่เรียบร้อยเลย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวขยับกันใหม่ครับ ขออีก turn ขออีก turn
ይህን ሁኔታ አስብበት። እኔ እንደማምነው ለሁለታችን።
พูดเจอะ
Tafshiana Samanim. Garim.
อยู่ดีมาขอเงิน เอ้ย นี่ขยายเมืองแล้วเหรอวะ ที่มันขึ้นมานานแล้วใช่ไหม กว้างเหมือนกันนะเนี่ย เกาหลีมึงอะเต็มที่หน่อยเด้ ยิงที่ราบ ยิงป้อม อันนี้ไปตั้งตรงนี้ดีกว่าพัง เถินหน้าครับเถินหน้า ขยับก่อน โหเลยไอ้พวกนี้จะมาเบียดกูทำไมวะเนี่ย เฮ้ย ไม่รู้ตรงนี้จะยิงถึงไหมนะ โคเซ็งแม่งจริงๆ อ่ะไป เข้าไป โอ้สี่ช่องนี่ว่ะ น่าเสียดาย ก็หนึ่งสองสามสี่ได้แค่นี้ครับ พวกนี้ก็ขยับเลยแล้วกัน ลุย อ่ะครับ เจอกันพรุ่งนี้